สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนะคะ ก็จะมาสอนในหัวข้อเรื่องใบของพืชทำหน้าที่อะไร เด็กๆรู้ไหมคะว่าใบไม้ตามต้นไม้ที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยมันทำหน้าที่อะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าเด็กๆอาจจะยังไม่รู้นะคะ งั้นวันนี้คุณครูจะพาไปรู้จักกับใบไม้กันนะคะ อย่างแรกเลยใบไม้เนี่ยไม่ได้มีแค่ลักษณะเดียวนะ แต่ใบไม้มีรูปแบบที่หลากหลายมาก คุณครูเลยยกตัวอย่างมาให้ดูทั้งหมดด้วยกัน ห้า แบบค่ะ แบบแรกนะคะก็คือรูป ห้า แฉกค่ะ ลักษณะก็จะเป็นใบไม้ที่มี ห้า แฉกลักษณะคล้ายกับนิ้วมือคน ห้า นิ้วเลย แบบที่สองนะคะก็คือรูปสามเหลี่ยมค่ะ ก็จะมีลักษณะเหมือนรูปสามเหลี่ยมในวิชาคณิตศาสตร์เลยค่ะ แบบที่สามนะคะก็จะเป็นรูปผีเสื้อค่ะ ก็จะมีลักษณะปีกคล้ายปีกผีเสื้อเนาะ ก็อาจจะแบบเห็นได้ยากหน่อย แบบที่สี่ค่ะก็คือรูปหยักแบบขนนกค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นหยักๆคล้ายกับขนนกเลยค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะ แบบที่ห้าค่ะ เป็นรูปไข่กลับค่ะ ก็จะมีลักษณะเหมือนไข่ที่กลับหัวอยู่นั่นเองค่ะ ต่อมานักเรียนรู้ไหมคะว่าส่วนประกอบของใบมีกี่อย่างด้วยกัน อ่า ก็อย่างตามภาพที่เห็นเลยนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด อย่างด้วยกันหลักๆนั่นเองค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นบริเวณปลายใบค่ะ เรียกภาษาอังกฤษว่า เอเปกนั่นเอง อย่างที่สองนะคะคือแผ่นใบค่ะ เรียกว่าลามิน่าหรือว่าเบลฟก็จะเป็นบริเวณของใบนั่นเอง อย่างที่สามนะคะ เรียกว่าเส้นกลางใบค่ะ เรียกว่า midriff นะคะ ก็คือเส้นกลางใหญ่ๆตรงนี้นั่นเองค่ะ อย่างต่อมานะคะก็คือโคนใบค่ะ เรียกว่าเบสค่ะ ก็จะเป็นบริเวณโคนใบที่คุณครูวงกลมค่ะ และส่วนต่อมานะคะก็คือก้านใบค่ะ อ่านว่า petiole หรือว่า leaf stalk นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่เราเนี่ยชอบจับเวลาเด็ดออกมาเนาะ ต่อมาค่ะก็เป็นบริเวณขอบใบค่ะ เรียกว่า margin ค่ะ ก็ส่วนนี้อาจจะบาดมือได้นะคะ ถ้ามันแหลมเกินไป ส่วนสุดท้ายค่ะคือเส้นใบค่ะ เรียกว่าเวนค่ะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นเส้นๆแตกแขนงออกมาจากเส้นกลางใบนั่นเองค่ะ ก็จะมีหลายๆเส้นเนาะ
อย่างสุดท้ายเลยนะคะก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ใบไม้นะคะก็จะมีหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงค่ะ แล้วใบไม้เนี่ยสังเคราะห์แสงกันยังไงอะอย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องมีน้ำ มีแสงแล้วก็มีคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อเป็นส่วนประกอบในการเข้าไปสังเคราะห์แสงในใบไม้ค่ะ จากนั้นผลผลิตที่ได้ออกมาก็จะเป็นออกซิเจน น้ำตาลแล้วก็น้ำค่ะ ซึ่งใบไม้เนี่ยมีหน้าที่ในการสร้างอาหารโดยการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ หายใจในเวลากลางคืนโดยการดูดออกซิเจนแล้วคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็คายน้ำเพื่อลดอุณหภูมิของใบ ช่วยลำเลียงน้ำและแร่ธาตุค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ